วันนี้ก็เป็นวันที่ศาลตัดสินคดีของน้องชมพู่นะครับ ซึ่งก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าตัดสินลงโทษลุงพลนะครับจำคุก ก็คือตัดสินว่ากระทำความผิดจริงเนี่ยแหละนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้นะผมเนี่ยนะครับในฐานะทนายความที่ เกาะติดคดีนี้มาตลอดนะครับ แล้วก็เป็นคนที่บอกว่าคดีนี้น่าจะยกฟ้อง เพราะว่า ไม่มีพยานหลักฐานที่ชัดเจนนะครับ ไม่มีประจักษ์พยาน ซึ่งตามหลักแล้วเนี่ย คดีอาญาเนี่ยครับต้องมีพยานหลักฐานชัดเจนเนี่ย ศาลถึงจะลงโทษ ถ้าเกิดว่าอะไรที่มันไม่ชัดเจนเนี่ย ศาลจะต้องยกฟ้องยกประโยชน์ให้จำเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักทั่วไปของคดีอาญา ซึ่งผมก็มองอ่ะมันไม่มีอะไรยืนยันได้นี่นะครับว่า ลุงพลเนี่ยจูงมือน้องชมพู่ออกจากบ้านนะครับ ไม่มีอะไรยืนยันได้เลย ไม่มีคนเห็นไม่มีกล้องวงจรปิด แต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย ศาลก็ลงโทษจำคุกลุงพลนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นกรณีศึกษาคดีหนึ่งนะครับสำหรับทนายความหลายๆคนที่ติดตามคดีนี้อยู่ ว่าปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าศาลเนี่ยนะครับตัดสินโดยอาศัย หลักการหลายๆอย่าง คืออาจจะมองว่าลุงพลทำผิดจริง ถ้าเกิดว่ายกฟ้องไปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นปล่อยคนร้ายไปนะครับ ก็อาจจะเป็นทำนองนั้นก็ได้นะ ซึ่งทำให้ศาลตัดสินลุงพลว่าผิดนะครับ แต่ว่า ก็ต้องบอกนะฮะว่ายังมีความเห็นแย้งอยู่นะครับ ว่าน่าจะยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย คดีเนี่ยนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยผู้พิพากษาสองคนนะครับในสำนวนตัดสินว่าลุงพลมีความผิด แต่ว่าความเห็นแย้งเนี่ยมีอีกสองท่านนะครับ ที่บอกว่าเห็นควรยกประโยชน์ให้จำเลย ทั้งหมดนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องรอดูนะครับว่าในชั้นอุทธรณ์เนี่ยศาลจะมีมุมมองว่าอย่างไร เพราะว่าถ้าศาลเชื่อนะครับว่าทำผิดจริงเนี่ย พยานหลักฐานหลายๆอย่างเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีประจักษ์พยานนะฮะก็สามารถที่จะลงได้ แต่ว่าต้องดูศาลอุทธรณ์นะครับว่าจะเชื่อไหมว่าลุงพลทำผิดจริง หรือว่าจะยกประโยชน์แห่งความสงสัยอีกหลายๆประการนะครับ ก็คือยกฟ้องลุงพล ถามว่าไอ้ประเด็นที่มีความเห็นแย้งนี่มีผลยังไงนะครับ คือในคดีอาญาบางคดีเนี่ย ไม่สามารถฎีกาได้นะฮะแต่ว่าถ้ามีความเห็นแย้งเนี่ยก็อาจจะทำให้สามารถที่จะยื่นฎีกาได้นะครับ เป็นไปตามหลักของกฎหมายนะครับ ตามประมวลวิธีพิจารณาความ นั่นแหละนะฮะมาตราไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวผมก็จำไม่ได้แน่ใจนักนะครับ ก็รอดูนะครับสำหรับลุงพลเนี่ยผมก็เป็นกำลังใจให้ในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมนะครับ ส่วนคุณแม่ของน้องชมพู่ก็ ขอแสดงความยินดีนะครับในชั้นต้นนะฮะที่ ศาลพิพากษาออกมานะครับ เป็นตามที่เป็นอย่างนั้นนะครับ ผมก็ เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายนะครับ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ ที่ศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาอีกทีหนึ่งครับ